โอ้ยเซ็กมาก
โอ้โห โอ้โหคิดถึงบางโพ
เอ้า
เดี๋ยวพี่ต้องแต่แน่แน่แบบเต็มที่นะ
ไม่ไหวเลย
ทำน่ารักอ่ะ
เอาขาวขึ้นลำโพงมาแล้ว
อยู่บางมอน
ก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัด
พาสะดุดหงุดหงิดไม่เหมือนบางโพ
อยู่บางโพ เหนื่อย
อยู่บางซื่อแล้วมือไม้อ่อนอยู่บางสอนสาทรไม่โกอยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาเวลากันหมดอยู่บางมดแล้วยังไปกันใหญ่อยู่บางรักแล้วไม่มีรักใครอยู่บางในก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางพีก็เลี้ยงกับแม่อยู่บางกรวยก็เลี้ยงคนแก่ถ้าจะแย่ต้องกลับบางโพ ไม่จะกลับบางวัวเนี่ย โอ้ย
บัวมั้ง
บางโพ
มันร้องเหมือนไม่ตั้งใจร้องนะโอ๊ยโอ๊ย ยุงมันกินเลือดเต่งเลยเพราะหมายุงมันชอบมาตอมหมา
คิดถึงพี่ต้อยและพี่ต้อยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านบวชลูกชายไปโรงงานร้องลำกันลั่นสี่แยกบางโพ
ร้อนจนความ
จากบางโพไปเสียตั้งนานอยู่ที่บ้านฉันเลยไม่โกกลับมาไปตั้งสาบางโพโอ้โหโอ้โหละโพจริง
กูเต้นมาไหนด้วย
บวมเร็วนี่กูลองเลย
อ้วนเอ้า
อะไรนะท่าเนี้ย
เชอรี่พิง
พี่โอจับหัว
เหนื่อยเหนื่อยเชอรี่พิงนี่